สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่PARADEE FARM นะคะ วันนี้แมคโครมาทำงานแต่เช้าเลยค่ะ ขุดคลองรอบสวนPARADEE FARM นะคะ นี่ค่ะคลองเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ก่อนคลองมันเล็กค่ะ เราขยายคลองให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เอาดินไปถมข้างบ้านนะคะ สระข้างบ้าน นี่ค่ะทีมงาน ทำงานแต่เช้าเลยนะคะ เจริญทรัพย์พาณิชย์ นี่ค่ะเพื่อนๆสามารถเรียกใช้บริการได้เลยนะคะ ราคากันเอง นี่ค่ะงานปากบ่อนะคะ วันนี้งานปากบ่อ ทีมงานทำงานกันแต่เช้าเลย วันนี้น่าจะเสร็จนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำ คันคลองให้ด้วยนะคะ ไว้เราปลูกต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะ คันคลองก็กว้างประมาณ 2 เมตรนะคะ